เป็นที่อยู่ แต่กลิ่นหอมดอกไม้แปลกๆในอากาศยังคงหลงเหลืออยู่ในห้อง แม้จะไม่มีดอกไม้สักดอกในบ้าน วันรุ่งขึ้น กวินเดินสำรวจหมู่บ้านและพบลุงเพชร ชายชราเจ้าของร้านขายของชำ ลุงเพชรเล่าเรื่องบ่อน้ำท้ายหมู่บ้านให้เขาฟัง ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อพุดซ้อน ฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงไปในบ่อน้ำเพราะถูกคนรักหักหลัง เธอเชื่อมั่นในรักแท้ แต่สุดท้ายกลับถูกชายคนนั้นทรยศไปแต่งงานกับหญิงอื่น ลุงเพชรพูดด้วยเสียงเบาว่า ตั้งแต่นั้นมา วิญญาณของพุดซ้อนก็เฝ้าตามหาความรักที่เธอเชื่อว่าเป็นของเธอ และผู้ชายทุกคนที่เหมือนคนรักเก่าของเธอจะไม่มีใครรอด กวินได้ยินก็ขนลุก เขาเริ่มรู้สึกเชื่อมโยงความฝันประหลาดกับเรื่องเล่านี้ แต่เขาเลือกที่จะเก็บมันไว้ในใจ เขาไม่เชื่อเรื่องผีวิญญาณนัก คืนนั้น กวินฝันถึงพุดซ้อนอีกครั้ง คราวนี้เธอยืนอยู่ใกล้กว่าเดิม ร่างของเธอซีดจางเหมือนเงา แต่ดวงตานั้นกลับดูจริงจังอย่างน่ากลัว เธอพูดกับเขาว่า เจ้าทรยศ